PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ กลับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้เรามีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับวันนี้เป็นคิวของนะครับเตาไมโครเวฟนะฮะ Samsung รุ่น ME81Y นะฮะขนาดความจุ 23 ลิตร 850 วัตต์ 220 โวลต์นะฮะ Samsung ตัวนี้ ดีเพื่อนบ้านให้มาช่วย เช็คดูให้หน่อยว่ามันไม่ร้อนเห็นว่าอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กแล้วก็ทดสอบดูฮะว่าอาการมันเป็นยังไง โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองต้มน้ำดูครับ ร้อนไหม1 นาทีนะฮะ เพราะว่าถ้าสามารถที่จะทำงานได้นะฮะระบบทำงานได้เนี่ย แค่1 นาที 450 องศานี่ก็น้ำก็ร้อนแล้วฮะหรืออุ่นๆให้เราเห็นแล้วฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ร้อนเลยก็ไม่ใช่แล้วฮะ โอเคฮะ ลองดูฮะ เหมือนเดิมครับ เย็นเฉียบ โอเคเดี๋ยวไปแกะกันดูฮะด้านใน ว่ามีปัญหาอะไร โอเค ก็ ถอดน็อตด้านหลังออกเลยฮะ1 2 3 4ตัวนี้ฮะ แล้วก็ตัวด้านข้างอีกตัวหนึ่งนะฮะ5ตัว เป็นอย่างนอ นะฮะลองเปิดดูฮะ อย่างนี้ก็แสดงว่าแผง control ที่ควบคุม ระบบ ในขั้นต้นเนี่ยทำงานได้นะฮะ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด มีการจ่ายไฟให้ระบบ ได้ปกติแต่หลังจากหม้อแปลงไปแล้วครับ หลังจากหม้อแปลงแรงสูงไปนะฮะ เดี๋ยวเราเช็คกันว่า ฟิวขาดไหมแมกนีตอนยังดีอยู่ไหม ไดโอด แล้วก็ตัว capacitor นะฮะถ้าจะมีปัญหาก็น่าจะอยู่ในส่วนของ3โซนนั้นนะฮะ หรือตัว เทอร์โมฟิว โอเคฮะ แกะฝาออกฮะ ตัวนี้ต้องดึงถอยหลังนะฮะ เป็นตัวเสียบ ตรงนี้ก็มีความ น่าเป็นห่วงอยู่นิดนึงนะฮะเพราะว่า ตรงหม้อแปลงเนี่ย เหมือนจะมีรอย ละลายนะฮะเนี่ย ไม่รู้ว่าหม้อแปลงยัง ใช้ได้ดีหรือเปล่านะฮะ หรือว่าหม้อแปลงตัวนี้ช็อตไปแล้ว เดี๋ยวเช็คกันฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะหา หลอดไฟนะครับมาคลายประจุให้กับตัว capacitor นี้ก่อนฮะ เผื่อมีไฟค้างนะฮะเดี๋ยวจะช็อตเรา โอเคครับเพื่อนนะฮะเอาปลายสายแตะ ที่ขั้วของ capacitor นะฮะ กันไว้ก่อนฮะ โอเคฮะคลายประจุนะฮะ ให้กับตัว capacitor นี้ก่อน เราไม่รู้ว่ามันมีไฟค้างไหม โอเคฮะหลังจากคลายประจุเสร็จก็ ทำการตรวจวัดดูอีกทีนึงนะฮะโดยมิเตอร์ฮะ โอเคฮะไม่มีแล้วนะฮะ เมื่อกี้มันมีตัว น่าสงสัยอยู่ฮะ บริเวณที่ ขั้วขาเข้าเนี่ยฮะมันมีรอยละลาย อาจจะเกิดจากความร้อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูเช็คที่ขา เข้านะฮะไฟขาเข้า220โวลต์ขาเข้าเนี่ยดูขดลวดฮะวัดความต้านทานดูฮะว่า ยังมีความต้านทานอยู่ไหม นะฮะเช็คไปที่ขั้วเลยฮะ โอเคฮะ ยังมีอยู่นะฮะ 1.2 2.6 โอห์มนะฮะ 2.5 โอห์ม อย่างนี้ก็สบายใจได้ระดับหนึ่งนะฮะว่าตัวหม้อแปลงเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะเนี่ย ทีนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของ ตั้งแต่ส่วนหลังนี้ไปเลยฮะเริ่มจากตัวฟิวนี้ได้เลย ฟิวน่าจะขาดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวลองถอดดูนะฮะ ถอดในส่วนของฟิวนี้ออกมาดู โอเคฮะ นั่นจะเป็นฟิวหลอดแก้วฮะ ลองเช็คดูฮะ ฟิวหลอดแก้วขาดไหม เรียบร้อยฮะขาดไปเรียบร้อยฮะ ถ้าฟิวขาดอย่างนี้ฮะแสดงว่าในตัว เครื่องเนี่ยมีการช็อตกันเกิดขึ้นในระบบนะฮะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนตัวฟิวเข้าไปแล้วเปิดนะฮะเราต้องหาสาเหตุของการ เกิดปัญหาการช็อตนี้ให้ได้ก่อนฮะ เราถึงได้ใส่ฟิวใหม่เข้าไปแทนที่นะฮะ สำหรับฟิวนี้เป็นฟิว 5 kV นะครับ 5 kV 700 มิลลิแอม ครับหลังจากนั้นให้เราลองเช็คดูนะฮะว่าตัวอื่นมันมีเสียไหมก็เดี๋ยวผมจะเช็คไดโอดตัวนี้นะฮะมันสามารถที่จะวัดตรงนี้ข้างในนี้ได้เลยฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นไดโอดความถี่สูงนะฮะ ตั้งย่านวัดไปที่ คูณ 10K เลยนะฮะ ลองขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะฮะ ขึ้นนะฮะ อีกด้านต้องไม่ขึ้นนะฮะ โอเคฮะไดโอดยังใช้ได้ครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง นะฮะขึ้นนะฮะ เพื่อนมองเห็นไหมฮะเห็นเข็มมิเตอร์ไหมครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า นะฮะ เช็คให้ดูนะฮะขึ้นข้างหนึ่ง อีกด้านต้องไม่ขึ้นนะฮะ ด้านไม่ขึ้น สรุปไดโอดดีนะฮะฟิวส์ขาดไดโอดดีแล้วก็มาดูในส่วนของตัว capacitor กันนะฮะเราถอดออกขั้วหนึ่งละคราวนี้ก็น่าจะวัดได้แล้วนะฮะเนี่ย capacitor เองก็ ค่าก็ต้องวิ่งขึ้นแล้วก็ลงเหมือนกันนะฮะ ขึ้นแล้วไม่ลงนะฮะนี่ตัวนี้น่าสงสัยเหมือนกันนะฮะ นะฮะ แดงสองข้างเลยฮะมีโอกาสที่ตัว capacitor นี้จะช็อตนะฮะเนี่ย คลายน็อตออกแล้วก็ดึงออกมานะฮะ สำหรับผู้ต้องสงสัยนะฮะ capacitor โอเคครับมาวัดในส่วนของ capacitor ดูอีกทีนึง มันเป็นยังไง ยืนยันหรือเปล่าว่า เสียนะฮะ โอเคนะฮะดูตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆสังเกตที่เข็มนะฮะ เพราะว่าตัวถ้า capacitor ดีนะฮะ ไอตัวเข็มมิเตอร์เนี่ยมันต้องวิ่งขึ้นแล้วก็ไหลลงนะฮะ คราวนี้ลองดูนะฮะตั้งไปที่ R คูณ 1นะฮะ เมื่อกี้มันค้างนะฮะ เนี่ยฮะ เข็มขึ้นไปค้างนะฮะ เราไม่ยอมลงเลยฮะเนี่ย อีกด้านหนึ่งนะฮะ โอเคฮะค้างไม่ยอมลงเหมือนกันนะฮะ อย่างนี้ capacitor ช็อตฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็ค magnetron กันครับ ดูฮะว่ามีปัญหาไหม มัลติมิเตอร์มาฮะ ตัวนี้ปกติความต้านทานของค่าความต้านทานของ magnetron นี้จะต่ำนะฮะก็จะอยู่ประมาณทัก 0.2 ถึง 0.4 โอห์มนะฮะ ก็ถ้าเราแตะเนี่ยก็จะวิ่งไปเกือบสุดสเกลนี่แหละฮะเนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ ดูที่เข็มนะฮะ ถ้ายังดีนะฮะ ก็วิ่งขึ้นมานะฮะ ลองสลับด้านดูนะฮะ โอเคฮะก็แสดงว่าตัว magnetron ตัวนี้ยังไม่ขาดเดี๋ยวเราลองวัดเทียบกาวดูนะฮะ จะต้องไม่มี ลงโค้งนะฮะ นะฮะ ตั้งไปที่ 10K เลยฮะ R คูณ 10K ขาหนึ่งจับไว้ที่ตัว ขาไอ้ magnetron นะฮะด้านใดด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็แตะที่โครงดูนะฮะจะต้องไม่มีขยับแม้แต่น้อยนะฮะ เข็มมิเตอร์ต้องไม่ขึ้นนะฮะ นะฮะเพราะว่าถ้ามีลงกาวจะวิ่งขึ้นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ก็สบายใจนะฮะ แมกนีตอนยังดีนะฮะนี่ฮะ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าตัว แมกนีตอนนี้ก็ยังใช้ได้ฮะ แต่นี้ปัญหาก็มีอยู่ที่เดียวฮะก็คือตัว capacitor ให้เพื่อนๆเช็คไอตัว ผลลวดขาออกด้วยนะฮะของหม้อแปลงนะฮะเมื่อกี้ไม่ได้เช็ค ฮะ 6.6 6.1 เมกนะฮะตัวนี้มัน ความต้านทานมันสูงนะฮะ ใช้ดิจิตอลเช็คนะฮะ ประมาณ 6-7 เมกนะฮะ 6-7 เมกะโอห์มนะฮะ ก็ยังดีฮะหม้อแปลงไม่มีปัญหาฮะ ครับก็สรุปตัวเสียนะฮะก็จะมีตัวในส่วนของ ฟิวนะฮะขาดไป1ตัวนะครับ 5 kV 0.7 แอมป์นะฮะ1ตัวแล้วก็ capacitor ตัวนี้นะฮะค่า 0.9 ไมโครฟารัด นะฮะ 0.91 ไมโครฟารัดตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวไปหาอะไรนะฮะ ติดตามชมครับ โอเคครับเพื่อนๆ ผมก็ไปถอยตัว capacitor มาละ นะฮะอันนี้เป็นตัวเสียอันนี้เป็นตัวดีนะฮะ ก็ ตัวใหม่ที่ได้มาก็ตัวใหญ่กว่านิดหน่อยฮะ ค่าความจุก็อยู่ที่ 0.94 ไมโครนะฮะตัวเก่า 0.91 การทนโวลต์เท่ากันฮะก็ใช้แทนกันได้ครับ นะฮะก็ ตัวนี้ฮะอาการเสียคือช็อตนะฮะ อาจจะวัดให้ดูนะฮะตัวเก่ากับตัวใหม่ นะฮะ ตัวนี้คือขึ้นแล้วค้างนะฮะเนี่ย ทั้งสองด้านนะฮะ โอเค อันนี้ดูตัวใหม่นะฮะ ตัวใหม่ที่เรา สั่งเข้ามา มันจะขึ้นแล้วก็เด้งลงมานะฮะ นะฮะขึ้นแล้วเด้งลงอย่างเงี้ยฮะ ฮะขึ้นแล้วเด้งลง ฮะขึ้นแล้วเด้งลงแสดงว่ายังดีอยู่นะฮะ นะฮะของใหม่จะเป็นอย่างนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเอา เข้าไปติดตั้งกัน เดี๋ยวลองเช็คค่าความจุดูนะฮะเดี๋ยวใช้มิเตอร์ ดิจิตอล เพราะตัวเก่าเนี่ยเราจะเช็คแล้วค่ามันจะไม่ขึ้นนะฮะ ดูตัวใหม่นะฮะดูว่าค่าความจุได้เท่าไหร่ ฮะ 1.04 ไมโครนะฮะ แต่ตัวนี้สเปคก็อยู่ที่ 0.94 ไมโคร ก็เกินสเปคนิดหน่อยฮะดูตัวเก่านะฮะ นะฮะ ตัวเก่ามันจะอ่านค่าไม่ได้เลยฮะ นะฮะ เจ๊งฮะตัวนี้ โอเคฮะเดี๋ยวนำไปติดตั้งกันฮะ โอเคครับเพื่อนๆก็ติดตั้งกัน ถอดมาจากที่ไหนใส่กลับเข้าคืนที่ครับ โอเคครับเพื่อนๆ พอดีว่าขาที่มามันค่อนข้างเล็กฮะเดี๋ยวผมจะใช้การบัดกีช่วยฮะ แล้วใส่เข้าไปแล้วก็บัดกีด้วย นะเพื่อให้เกิดความแน่นหนา นี่ฮะเบื้องต้นก็ไล่ตะกั่วที่หางปลานี้ก่อนเลยฮะ เพราะตัวนี้มันต้องไม่หลวมมันนะฮะเพราะว่ากระแสไฟมันไฮโวลต์ฮะ ต้องให้มันกระชับ หางปลามาไม่ได้ไซส์กันฮะ โอเคฮะบัดกีเลยฮะ ลอง โยกดูนะฮะ หายห่วงแล้วฮะอย่างนี้ นั่นฮะ ต่อไปก็นำสายที่คู่กับไดโอดนะฮะคือสายเส้นนี้ บัดกีฮะ ก็ประกอบกลับครับ ขึ้นกลับเข้าที่ฮะตำแหน่ง ขึ้นกลับเข้าที่ ให้แน่นฮะ โยกดูฮะ เฮ้ฮะล็อกดีนะฮะ ไล่ดูทุกเส้น เส้นนี้ก็ เข้าไปที่ แมกนีตอนนะฮะ อีกเส้นหนึ่งก็เข้าไปที่ ขาฟิวนะฮะก็เข้าไปที่หม้อแปลงนะฮะ ลองโยกดูนะฮะโอเคฮะ โอเคฮะติดตั้งขา หลอดไฟฮะ ติดตั้งหลอดไฟเข้าที่ เดิมที่เราถอดออกมานะฮะ ชึบชึบชึบ โอเคฮะประกอบฝาท้าย โอเคครับเพื่อน เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลองกันฮะ จะร้อนไหม จะใช้งานได้ไหม โอเคครับแก้วเก่าแก้วเดิม เพิ่มเติมคือซ่อมแล้ว นะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ว่าสุดท้ายแล้วจะร้อนไหม ฮะ ต้มน้ำ โอเคครับลุ้นไปด้วยกันครับเพื่อน เปิดนะฮะ ผมตั้งเวลา1 นาทีนะฮะเดี๋ยวรอดู โอเคครับได้ยินเสียงน้ำตัดแล้วฮะ ได้ยินเสียงเครื่องตัดแล้ว ลองเปิดดูฮะ ร้อนไหมเอ่ย โอเคฮะ น้ำร้อนฮะเพื่อนเห็นไอไหมฮะ ไอขึ้นเลยฮะเดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิให้ดูฮะ โอเคนะฮะ อุณหภูมิปัจจุบัน 28 29 นะฮะเดี๋ยวผมวัดน้ำที่เราต้มเมื่อกี้ฮะดูนะฮะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ฮะ ขึ้นไปแล้วฮะ71ก็ใช้ได้นะฮะ น้ำร้อนนะฮะ นี่ฮะยังไอยังขึ้นอยู่เลยฮะ ครับสรุปก็ เรียบร้อยฮะ สำหรับการตรวจซ่อม เตาไมโครเวฟ Samsung นะฮะ อาการเครื่องติดแต่ว่าไม่ร้อนนะฮะเครื่องทำงานได้ปกติแต่ว่าไม่ร้อน สาเหตุเกิดจากคาปาซิเตอร์ high volt นะฮะช็อต แล้วก็ฟิวส์ขาด นะฮะก็ทำการเปลี่ยนฟิวส์แล้วก็เปลี่ยนตัว คาปา high volt ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่สนใจนะฮะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับการ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ DIY ทั่วไป ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนจบ ครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ